สวัสดีค่ะ วันนี้มา cover เกม Mystic Potion นะคะของ PG Slot ค่ะ ข้างในเกมก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นถ้วย Potion หลอด Potion ประมาณนี้แบบเวทมนต์เวทมนต์ magic magic หน่อย วันนี้เรามีทุน 300 นะคะ เราจะกดกันสล็อตรอบละ 30 เนาะแล้วมาดูกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะได้กันเท่าไหร่ โอเค ไปเรื่อยๆค่ะ ว้าว เริ่มต้นมาเราก็ไม่เสียทุนละ โอเคค่ะ ไปกันต่อไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เฮ้ยคูณ10อ่ะ เดี๋ยวนะ ไปค่ะ ขออีก โอเค ขออนุญาตกดข้ามเลยนะคะ เราไม่อยากเสียเวลา cutscene เนาะ ไปกันต่อเลยค่ะ ดูสิซ้ายมือคือยอดทุนของเรานะคะ เราได้แล้วข้างล่าง เราได้มาเพิ่มแล้วค่ะ ไม่แย่ค่ะ ไม่แย่ไปต่อ โอ้ถ้าเราได้ spin ฟรีก็ดีนะคะเนี่ย เกมค่อนข้างจะเวทมนต์หน่อยเนาะ ภาพเสียงโอเคเลยนะคะของ PG Slot ถ้าอยากมาเล่นกับเราสนใจอยากมาเล่นก็ลิงก์อยู่ที่หน้าช่องของเราได้เลยค่ะ สามารถคลิกลิงก์แล้วเข้ามาคุยกับเราติดต่อเรามาเล่นกับเราได้นะ ช่องเรามีเกมหลายแบบให้ดูเลย สามารถคลิกไปดูเกมอื่นๆได้นะ ตัวอย่างเกมอื่นๆได้เลยไอ้ได้มาอีกแล้ว เบิ้ลคูณ10โอเค ไป ไหน กดข้ามว่า โอเคค่ะทุกคน เราได้มา 5,000 แล้วว่ะเฮ้ย เดี๋ยวนะ scatter อีกอันนะโอเคค่ะ เราได้ free spin มา 15 ครั้ง ถ้าเราได้ scatter spin ได้ scatter 3 ครั้ง เราจะได้ free spin เพิ่มอีก 15 ครั้งนะ ไปเรื่อยๆเลย ไปเรื่อยๆ ยาวๆยาวๆเลย วันนี้เราจะไปเบิกตังค์ไปเที่ยวกัน สิ้นปีแบบนี้ใครไม่รู้จะทำอะไรนะคะ สามารถมาเล่นกับเราได้นะ หาตังค์เที่ยวหาทุนกัน หาทุนเที่ยวปีใหม่หรือเที่ยวคริสต์มาสกันนะคะ โอเค ไหนดูซิเหลืออีก10 ครั้งค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ลิงก์เราก็อยู่ที่เดิมเลยที่หน้าช่องสามารถคลิกดูได้แล้วมาคุยกับเราได้นะคะ สามารถคอมเมนต์หรือคุยกับเราในช่องได้นะเหลืออีก8 ครั้งค่ะอีก7 ครั้ง โอเค ไปเรื่อยๆเลย ออโต้เรื่อยๆเลยเหลืออีก6ค่ะ Spin ทำไมดูไม่ออกเลยอ่ะทำไมน้องหายเงียบไปเลยอ่ะ โอ้ last spin แล้วค่ะทุกคน spin สุดท้ายของเราแล้ว โอเคถือว่าได้อยู่ครั้งสุดท้ายละ อ๋อโอเค โอเคค่ะนี่คือทั้งหมดของเราที่เราได้เนาะ ไปต่อเลยดีกว่าหมุนไปกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ทั้งหมดก็จะอยู่ที่ 3,000 โอเคค่ะไปต่อ หมุนต่อเลย คูณ5 5โอเค เฮ้ยเราจะได้ฟรีปะเนี่ย อีกอันนึง โอเค ได้อีกอันนึงไหมเนี่ย4อัน4อันวะ4อันไหมโอเคได้3ค่ะเราได้ free spin เพิ่มอีก15ครั้ง สุดยอดวันนี้ดวงมันมาจริงๆ เฮ้ยข้างในด้วยปะเนี่ย อันเดียว โอเคไม่เป็นไรค่ะ ไปหมุนกันต่อ ภาพสวยนะคะเนี่ยเสียงสีโอเคเลยไม่กระตุกแล้วก็เล่นง่ายมากลื่นมาก ลองมาเล่นดูนะคะ ทุนน้อยก็เล่นได้นะทุนเยอะทุนน้อยก็แตกได้นะสามารถไปดูคลิปอื่นๆในช่องของเราได้นะคะ มีเกมหลากหลายเลยเยอะมากสามารถเลือกเล่นได้เลยแล้วก็ดูคลิปของเราได้นะคะว่ามีเกมอะไรบ้าง เหลืออีก8ครั้งค่ะ หมุนต่อ เหมือนจะบวกเพิ่มจะคูณเพิ่มเรื่อยๆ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  <laughs> เหมือนจะบวกเพิ่มเรื่อยๆด้วยนะคะเวลาเราได้ เมื่อกี้ก็11ตอนนี้อาจจะอันนี้จะบวกคูณเพิ่มไหมอะ ใช่ไหมเพราะว่าเกมอื่นมันจะคูณเพิ่มด้วยแต่ไม่รู้แน่ใจว่า Mystic Potion จะคูณไหม ต้องรอดูอีกทีนึง นี่คูณเพิ่มคูณ13โอเคค่ะ last spin แล้วนะ เฮ้ยวันนี้เราโชคดีอยู่นะเนี่ยได้ free spin มา2รอบ30ครั้ง โห ไหนดูซิว่าเราได้เท่าไหร่กัน ตุ้ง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  3,000 ว้า เฮ้ย เราได้ตังค์ไปเที่ยวกันแล้วค่ะ ไหนดูซิ 4,500 โอเคค่ะ งั้นขอจบคลิปที่คลิปนี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าอยากมาคุยหรืออยากมาเล่นกับเราสามารถกดลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลย หรือที่หน้าช่องปักหมุดได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเกมหน้าเกมใหม่ๆ เดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย